สวัสดีครับ นี่อยู่ที่สายใต้ ตอนนี้เวลา ทุ่มห้าสิบกำลังจะไปกระบี่ ไปด้วยกันไหม
ทริปกระบี่ทริปกระบี่แนะนำตัวแนะนำตัว
อ่าผมจ๊อบร้องนำซูเจฟูเอง
คนนี้ใครครับ
จำได้
คนนี้ใคร คนนี้ใครครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับกบครับ ตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก
กบเป็น backstage ของ Successful ครับนี่มีมีไฟทีม
ไม่ต้อง
backstage ไม่ต้องไม่ต้องแล้วไกด์ว่ามือกีตาร์
ฮะ
ดัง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 ๆเออชื่ออะไรล่ะชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อไกด์ครับ
ทำยี่อะไรครับ
ฮะ ไปเที่ยวดิ
วันนี้ไปไหนวันนี้ไปไหน
ไปเที่ยวครับ
กระบี่ กระบี่ทริปกระบี่คันไหนครับหารถก่อนคันไหน ไม่เจอ
อีกสักพักเดี๋ยวก็
ไม่รู้ยังไม่มาครับ นี่อยู่นี่แจ็คนี่
สวัสดีครับ เบื่อเนี่ย น่าจะเบื่อ
นี่ครับ
เย้ คนก็มีมารยาทนะ คนถ่ายครับ
ผมคนถ่ายคนถ่าย
ไม่เคยไม่ไม่เคยมีไว้จริงๆ
เนี่ยคนคนแกนน
ผู้สูงอายุผู้สูงอายุครับ ถาม สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนดิโห
สวัสดีครับ
อ่า
ชื่ออะไรครับ
อะไรจานสวัสดีครับ
ถุย
ตอนนี้เวลาสองทุ่มครึ่งเองเมื่อกี้ตอนที่ถ่ายเทคแรกก็
ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งนะ
ทุ่มห้าสิบไม่ใช่เหรอ
เดินทางแล้วตอนนี้เดินทางแล้ว
เดินทางมาได้สิบนาทีแล้วครับ
รถรถทัวร์รถทัวร์
อะไร
เปิดแฟลชไม่ได้เหรอ
เปิดได้ที่ไหนกล้องวิดีโอ
อะไร
ดูสมาชิก
สวัสดีครับออกไปไหม ก็แตกเลย
เด็กตอนนี้นี้ดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่สบายละ
ยังอยู่ก็อยู่โคโอฝั่งนี้แว่นเลแบนพร้อม
ปองแท้
อย่าให้ถอดแล้วถอดมาดูไม่ได้ ไม่ต้องถ่าย
ทำอะไรร่างกายเด็ก
ดูมันครับดูมัน ดูมัน
เอ้ยทำงี้เหรอเนี่ย
เออ
เป็นไร
จอยจ๊อบอำลาได้เจอกันพรุ่งนี้ดีกว่า ถึงแล้วค่อยถ่ายใหม่
เจอกันพรุ่งนี้ครับ จะนอนไอ้เหี้ย
เดี๋ยวอย่าลงเฟซบุ๊ก
สวัสดีครับ ตอนนี้เวลาห้าทุ่มสิบห้าครับ
เฮียห้า
ถ่ายมาสามเทคมันมองแต่เวลาลูกเทค
ฮะ
ไม่ต้องมองเวลาก่อนเลย
ห้าทุ่มแล้ว
ขณะนี้เวลากี่โมงแล้ว
อ้าวพี่หายปิดแล้ว
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่มห้านาที อันนี้เราออกจากที่ไหนเรากำลังออกจากที่ไหน
ตอนนี้เราแวะที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
หัวหินวักพักกินข้าว
หัวหินเป็นถิ่นมีหอย
ถ้าอยากกินหอยต้องมาหัวหิน
โอ้ยเฮียเสี่ยว
ปิดประตูนะปิดเสียงดังเสียงดังเสียงดังไปปิดไปปิด
ประตูสิ
ตอนนี้เราเดินทาง
ไม่เห็นหน้าเลยครับมืดมาก
ไปกับ
เดี๋ยวไว้ต่อต่อกันพรุ่งนี้เช้าดีกว่า
เออมืดจริงว่ะ
คืนนี้หลับฝันดีครับ
เราหลับฝันดีพรุ่งนี้เจอกันจุ๊บ
ถ้าได้นอนนะ
ไม่เห็น
ว่าฉันรักเธอ